กลับมาในช่วงที่ สาม ของรายการ Giff me five นะคะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเรามีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งเข้ามาเยอะมากจริงๆเกี่ยวกับเรื่องสิวค่ะคุณหมอ
ครับ
ท่านแรกเลยค่ะ เขาบอกว่าดิฉันเนี่ยชอบไปเข้าสปา
ค่ะ
นวดหน้าขัดตัวนวดอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยกลับมาเป็นสิวทุกครั้งเลย เป็นเพราะอะไรคะคุณหมอ
เอ่อ ก็สปาเนี่ยผลิตภัณฑ์เขาเยอะนะคะ
หลายกลิ่นนะ
อา ทั้งนั้นเนี่ยเรา เรา ถ้าเราเข้าแล้วเรารู้สึกว่าเป็นสิวเนี่ยเราก็ต้องสังเกตแล้วว่า เอ๊ะ บางคนเนี่ยมีน้ำมัน
ครับ
น้ำมันในการนวดอะค่ะนะคะ
ครับ
หรือว่าการ
อืม
การขัดก็เหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่บอกถ้าขัดแล้วมันไป
อืม
occlude มันก็
ไปกระตุ้นเนาะ
มันก็กระตุ้นให้เกิดสิวได้เหมือนกันนะคะ
ครับ อาจจะแพ้ได้ไหมครับ
ก็
แพ้เครื่องสำอาง
เอ่อก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ น้ำมันที่ในการนวดอะค่ะ
ครับ
เรียกว่าอาจจะมีความเย็นความมิ้นท์หรือว่า เอ่อกลิ่นอะนะ
เออมันมันหลายอย่างมาก
อ่
เราก็ไม่
ครับ
าใช่
รู้ว่าเราแพ้ตัวไหนเนาะอืม
ใช่ เพราะงั้นทำให้เกิดพวกนี้ได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับ
คะไม่แปลกค่ะ แล้วก็ถ้าจะให้ง่ายก็ ก็หยุดการเข้า
ก็อย่าไป
<chuckles> หยุดการ หรือว่า
พักก่อน
พัก
สังเกต สังเกตนิดนึงว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ฉันใช้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ครีมตัวนี้ฉันนวดทีไรฉันเป็นทุกทีก็ไม่ต้องใช้
ครับ
อืม ค่ะ
คำถามต่อไปครับคุณหมอครับ ดิฉันมั่นใจว่าทุกวันล้างหน้าสะอาดแล้ว เห็นคุณหมอบอกว่าล้างหน้าให้สะอาดเนี่ยลดความมันก็น่าจะป้องกันได้แต่สะอาดแล้วมั่นใจแล้วทำไมยังเป็นสิวคะ
ค่ะ
ก็ต้องดูค่ะ อย่างที่บอกปัจจัย
ครับ
สะอาดจริงอะปะเนี่ย
สิวไม่ได้เกิดจาก ปัจจัยสิวไม่ได้เกิดจาก cosmetic อย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
นะคะ ทั้งฮอร์โมน
ครับ
ทั้งสิ่งแวดล้อม
อืม
นะคะหลายๆอย่างนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลับไปดูว่า เอ๊ะ ฉันล้างหน้าสะอาดแต่ตอนนั้นประจำเดือนฉันใกล้มาไหม
ครับ
อืม
อืม
นะคะ หรือว่าช่วงนั้นเนี่ยฉันมีการเปลี่ยนแปลงแถวบ้านเนี่ยมีก่อสร้างไหม
ครับ
นะคะ ก็ต้องดูด้วย
ล้างหน้าสะอาดแต่ปลอกหมอนไม่เคยเปลี่ยนเลย
อืม
เออ
<laughs> ใช่ไหม
เออ ต้องระวังนะ
อ่าบางทีเนี่ย
ตื่นขึ้นมาก็สิวขึ้นทุกวัน
ใช่ เพราะว่าอย่างบางช่วงเนี่ยค่ะ
อืม
มดเป็นสิวปุ๊บเนี่ย เอ๊ะ เราก็ไปสังเกตว่าเราเป็นอะไรนะ สุดท้ายเปลี่ยนปลอกหมอนหายหมด เออ
ใช่ไหมคะ
มันก็ <laughs> มันก็เกี่ยวนะ ต้องดู
ค่ะ
ครับ
สุขลักษณะโดยรวม
ค่ะ
นะคะ
ครับ
นะคะ
คำถามต่อไปค่ะ คุณหมอก็บอกว่า เคยได้ยินโฆษณาว่าโฟมล้างหน้าแบบไม่มีฟอง อ่า
อืม
จะช่วยลดการเป็นสิวและการอักเสบของสิวได้จริงไหมคะคุณหมอ
คือการ การใช้โฟมล้างหน้าที่ไม่มีฟองเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
ก็เขาก็จะตัดตัวที่ก่อให้เกิดฟองหรืออะไร
ครับ
อืม
ออกไป คือพูดง่ายๆว่าทำให้การเกิดแพ้
ครับ
การแพ้เนี่ยน้อยลง
อ๋
อ๋อ ลดลงไปได้
นะคะเอ่อ
อ
แล้วก็ค่า พี เอช ต่างๆเนี่ยที่ทำให้ เอ่อ ดีขึ้นนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการแพ้ต่างๆ หรือว่าการรักษาความชุ่มชื้นบนใบหน้าเขาเนี่ยก็รักษาได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ถามว่าก็ไม่เสมอไป
อืม
ที่จะใช้ตัวนี้แล้วยังจะ จะไม่เกิดสิว
ครับ
ค่ะ
นะคะ อืม
ครับ
อืม
คำถามต่อไปครับคุณหมอครับ ดิฉันไปหาหมอรักษาสิวมา คุณหมอให้ยามาเยอะมาก
อืม
ยารักษาสิวหลายอย่างเนี่ยจะส่งผลข้างเคียงต่อดิฉันไหมคะ
การรักษาสิวเนี่ยเอ่อมันยุ่งยากนิดนึง
ครับ ครับ
นะคะ เมื่อกี้หมอได้พูดไปเบื้องต้นว่าเรารักษาเนี่ยมันมันเป็นสิวเนี่ยมันอยู่บนผิวหนังมันอยู่
ค่ะ
ครับ
ภายนอกนะคะ
ค่ะ
มันไม่เหมือนคือถ้ากินยาปุ๊บมันก็ง่ายแต่นี้มันอยู่
ครับ
อืม
ข้างนอกปุ๊บเนี่ยกว่าจะทายาแล้วลงไปถึงตัวเขาเนี่ยใช้เวลานิดนึงนะคะ
อ๋อ
แล้วยาที่ใช้ในการรักษาสิวเนี่ยมันไม่ได้ตัวเดียว มัน
ค่ะ
ครับ
ต้องมีตัวที่ตัวแรกที่ทำให้ผิวของสิวชั้นบนเนี่ยหลุดออกไป
ครับ
ค่ะ
ตัวที่สองมีการฆ่าเชื้อ ตัวที่สามมีการให้ทำให้ผลิตเซรั่มข้างในเนี่ยลดลงนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันหลายตัว
ครับ
นะคะ หลายตัว
อืม
แล้วก็ยาสิวทุกตัวมีความระคายเคืองในตัวเขาหมด
อื
เพราะฉะนั้นใช้ไปใช้มาน่าจะแห้งขึ้น
ม ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าหลายๆตัวใช่
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องมีการ โปรเทค ระดับหนึ่งไว้ด้วยถ้าถ้าแห้งใช้ไปใช้มาแห้งมากเนี่ย
ครับ
สุดท้ายทายาก็ไม่ได้
ครับ
เพราะทาแล้วจะแสบ
ครับ
นะคะ
อ๋อ
นะ ก็ทำให้การรักษาเนี่ยยืดยาวไปอีก
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
อืม คุณหมอคะคำถามต่อไปค่ะ เขาถามว่า โอ๊ย อันนี้เหมือนคุณหมอตอบไปแล้วเบื้องต้นนะคะ ดิฉันชอบไปนวดหน้าตามสถานเสริมความงาม
อาจจะท่านเดิมไหมครับ
นวดหน้าเฉยๆ
อ่าฮะ
ครับ
อืมทำให้มีโอกาสเป็นสิวไหม
ค่ะ ก็นะคะมีค่ะ
แน่นอนคือวิธีการนวดหน้ามันเหมือนไปกระตุ้นต่อมไขมันไหมคะคุณหมอ
เอ่อส่วนใหญ่พวกนี้มันเป็นจากตัวผลิตภัณฑ์ซะมากกว่า
อื
อืม
ม
นะคะที่ไปกระตุ้นเขาไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเป็นสีเป็นเอ่อหลายๆอย่างนะ
ค่ะ
ครับ
คะนะที่ไปกระตุ้นทำให้เขาทำงานได้ต่อมไขมันทำงานได้มากขึ้น
อืม
ค่ะ
ครับ ครับ
พักบ้างดีกว่า
ต้องควรจะพักบ้าง
ค่ะ
คำถามต่อไปครับ คุณหมอแนะนำให้ใช้น้ำเปล่าล้างหน้านะครับ น้ำเปล่านี่ก็ช่วยได้เหมือนกัน หลายคนก็ใช้นะครับ แต่ว่าล้างใช้น้ำเปล่าทีไรสิวขึ้นทุกทีเลยครับคุณหมอ เป็นซะอย่างนั้นครับ
หรือมันสะอาดไม่พอ
ครับ
คือคือในกรณีที่เอ่อโดยทั่วไปอะนะคะ
ล่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้เมคอัพไม่ได้อะไรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
การการใช้น้ำเปล่าล้างหน้าก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด
ครับ
เพราะว่าไม่ต้องไปเจออะไรบนหน้าใช่ไหม
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเอ่อมลภาวะค่อนข้างเยอะมากขึ้น
อืมครับ
อืม
นะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยบนผิวหนังเราที่หมอได้บอกไปมีทั้งยีสต์ทั้งแบคทีเรียที่อยู่บนหน้าเราอยู่
ใช่
ครับ
แล้วเนี่ย
มันเอาไม่อยู่
นะคะเอ่อเพราะนี้มันมันมันเอ่อประกอบกับเอ่อเขาเรียกว่าความเร่งรีบในชีวิตประจำวันมี
ค่ะ
ครับ
มากขึ้น การผลิตไขมันหรือผลิตต่างๆบนหน้าเรามันก็อยู่บนหน้าเยอะ
ไขมันฮอร์โมนเหงื่อ
อืม
นะคะยีสต์ต่างๆก็ยังอยู่บนนั้นนะคะ
ต่างๆครับ
อืม
มีการเจริญเติบโตได้อีกนะคะ ก็จะเกิดเป็นเม็ดเล็กๆขึ้นมาได้
ครับ ครับ
อืม
อย่างนี้บอกว่าเราเอาผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มของสบู่เนี่ย
ค่ะ
ล้างได้เอาความมันออกไปได้บ้างเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันก็จะช่วยได้ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะคะนะ
ดีกว่าเนาะไอ้ตัวน้ำเปล่าเองก็ไม่
ครับดีกว่า
บางทีมันก็ไม่ได้สะอาด
เอ่อก็บางทีก็ถ้าคนไข้คนนั้นเนี่ยอาจจะหน้าเขาอาจจะมีความมันอยู่
ค่ะ
นะคะ ก็จะทำให้การเกิดสิวเกิดได้อีก
ดีไม่ดีอาจจะแพ้คลอรีนก็ได้
บางทีเป็นไปต่างจังหวัดใช้น้ำเนี่ยก
ไม่แน่ครับ ครับ
อืม
ลับมาเป็นสิวทุกทีเลยนะ
ครับ
อืมฮึ
คือน้ำมันเหมือนกับเราไม่ไม่ถูกกับน้ำ
น้ำบาดาลน้ำ
อ่าใช่
อันนั้นใช
ในบ่อ่ต่างๆ
น้ำ
ครับ
อืม
ค่ะ คุณหมอขาถามต่อค่ะ แล้ววิธีการที่ถูกต้องเนี่ยเราควรล้างหน้าบ่อยแค่แค่ไหนในหนึ่งวัน
อืม ไม่ล้างก็ไม่ดี ล้างบ่อยก็ไม่ดี
ไม่ล้างไม่ได้หรือเปล่า
ใช่
แค่ไหนถึงกำลัง
พี่
ใช่ก็ยางล้างล้างปกตินี่แหละ
พอดีครับครับ ครับ
ล้างปกติเช้าเย็น
ล้างตอนอาบน้ำเหรอคุณหมอ
ครับ
นะคะอย่างที่คุณมดบอกไปว่าต้องอาบน้ำนะเออก็ล้างเช้า
อืม
ครับ
เย็นใช่ไหมนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เท่านั้นแหละระหว่างวันถ้ารู้สึกว่าไม่ comfort หน้าเนี่ย
ค่ะ
หน้ามันหน้าอะไรอาจจะใช้ซับมันได้
การใช้ซับมัน
ค่อยเพิ่มเติม
นะคะ
ช่วยได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ
ก็ได้ช่วยในเรื่องของความมันค่ะแต่ไม่ได้
ครับ
อืม
ว่าช่วยลดเกิดการเกิดสิวนะ
ฮะ
อ่าแต่ช่วยความมันก็โอเคแล้วนะ
อ่า
ก็โอเคต้องเสริมกันแต่ไม่ต้องบ่อยไปนะครับ
ในในส่วนหนึ่งค่ะ ค่ะ
คำถามต่อไปครับคุณหมอครับ มีรอยดำนะครับ หลุมสิวเยอะมาก
อืม
รู้สึกไม่มั่นใจ ควรรักษาด้วยวิธีใดใบหน้าถึงจะกลับมาเรียบเนียนเหมือนดาราเกาหลีครับ
<laughs>
<laughs> ท่านผู้ชมคงต้องชอบดูดาราเกาหลีใช่
ให้บินไปที่นั่นนะ แล้ว
บอกว่าคำถามนี้ต้อง
ครับ
แล้วทุบ
คน
ครับ
อยากฟังเยอะมากแน่เลย
ครับ
ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหมอต้องย้อนกลับไปพอเป็นสิวแล้วเป็นสิว
ครับผม
ค่ะ
แล้วเนี่ยพออ่าด้วยด้วยด้วยกลไกร่างกายเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้มันหายเองได้นะถ้าถ้าถ้ามันไม่ไม่ได้เป็นซีเวียมากนะ
อืมครับผม
ค่ะ
นะคะแต่แล้วก็บางคนเนี่ยหายแล้วว่าเป็นรอยดำ
ครับ
อืม
นะคะเป็นรอยดำเอ่อรอยดำก็หายเองได้อีก
ครับ
เออ
นะคะด้วยด้วยกลไกของร่างกายเรานะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ถามว่าช้าเร็วแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มันรอไม่ไหวนะ
อืม
บางคนเนี่ยนานเป็นเดือน
เออ
นานเป็นเดือนปุ๊บสิวใหม่มาอีกแล้วเมนจะมา
ครับ ครับ
ของเดิมยัง
ประจำเดือนเริ่ม
กำลังจะหายจะหายของใหม่มาใหม่
ไม่หมดเลย
อ่าของใหม่มาพอของใหม่หายอ้าวของเก่าก็ยังอยู่เลยของใหม่ก็มาอีกแล้วคือหน้ารกไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยเขาก็จะจะจะค่อนข้างจะดูแล้วไม่ไม่ไม่สบายใจ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
นะคะก็ก็ต้องใช้ยาละ
ครับ
อืม
นะคะยากลุ่มที่หนึ่งไม่ให้เกิดสิว
ครับ
ค่ะ
สองคือรักษารอยดำ
ครับ
ค่ะ
นะคะต้องใช้ควบคู่กันไป
ค่ะ
ครับ
นะคะอืม
คุณหมอถามต่อค่ะยาที่ไม่ให้เกิดสิวเนี่ย
ครับ
เราเคยได้ยินยาบางประเภทที่กินแล้วจะมีผลต่อตับต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
อือฮึ ใช่กลุ่มของโรไอโคเทน
เออก็คือต้องต้องให้แพทย์
นะคะ
อืม
สั่งใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะยาพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างจะผลข้างเคียงค่อนข้างจะเยอะแล้วก็รุนแรงนะคะเอ่อจะใช้ในกรณีที่เอ่อมีมีข้อบ่งใช้ควรจะใช้ในกรณีที่ข้อบ่งใช้มีข้อบ่งใช้เพราะว่ามีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะนะคะเอ่อถ้าผู้หญิงอยู่ในวัยเจริญพันธุ์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอ่อต้องต้องมั่นใจว่าฉันไม่ท้องแน่
อืม
อืม
ๆนะคะเพราะว่าในในในงานวิจัยเนี่ยในในสัตว์เนี่ยนะคะตัวที่อยู่ในครรภ์เนี่ยพิการ
อุ๊ยตาย อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไม่ท้องแน่ๆ
อืม ครับครับ
ค่ะ
นะคะเอ่อสองคือในเรื่องของโรคตับ
ครับ
อืม
ถ้าคุณมีปัญหาโรคตับอยู่แล้วไม่ควรกิน
ครับ
ค่ะ
นะคะนะในเรื่องของทำให้แห้ง
อืม
ตาแห้งใส่คอนแทคเลนส์อยู่อย่างเงี้ยตา
ค่ะ เอ
ครับ
แห้งเงี้ย
ครับ
อ
มันทำให้ กระจกตาเนี่ยเป็นแผลได้
อ๋
ครับ
ติดเชื้อได้อีก
อ
ครับ
เรื่องใหญ่อีกใช่ไหมคะ
โอ้ อ้อ
อืม
อย่างอื่นเนี่ยในเรื่องของค่าไขมันในเลือดเนี่ยที่เปลี่ยนไป
ครับ
เนี่ยเราก็ควรจะเจาะเลือดเป็นเป็น
ค่ะ
baseline ไว้ด้วย
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานของตับในเรื่องของค่าไขมันในในเลือด
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะก่อนจะกินยาตัวนี้
ครับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยาตัวนี้ได้ผลดีไหมได้ผลดี
ครับ
แต่ผลข้างเคียงเขาก็เยอะอยู่
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้ต้องระวัง
อืม
อื
นะคะ
ครับ
ม ค่ะ
ต้อง
อืม
คุณหมอขออีกหนึ่งข้อเป็นข้อสุดท้ายค่ะ
ดูแล
เขาบอกว่าเห็นสาวประเภทสองกินยาคุมกำเนิดแล้วหน้าใสไร้สิวผิวสวย ผู้หญิงแท้อย่างดิฉันเป็นสิวบ่อยมาก
ค่ะ
ทานยาคุมจะเป็นการป้องกันการเกิดสิวไหมคะ
เอ่อก็อย่างที่หมอบอกว่าสิวที่เกิดจากฮอร์โมน
อืม
คนไข้บางคนเนี่ยสิวเยอะเพราะฮอร์โมนเขาผิดปกติ
ครับ
ค่ะ
นะคะกินยาคุมเพื่อจะปรับฮอร์โมนให้อยู่ในภาวะที่ปกติ
ค่ะ
นะคะถ้ากลุ่มคนไข้กลุ่มนั้นสิวเกิดจากฮอร์โมนการกินฮอร์โมนกินยาคุมเพื่อรักษาก็เป็นทางที่ดีแต่ถามว่าไม่ได้เห็นผลเร็ว
อืม ค่ะ อืม อืม
อาจจะต้องรอให้ช่วงฮอร์โมนเขาปรับตัวด้วย สามถึงสี่ เดือน
อ๋อ
นะคะ
ครับ
ค่ะก็ช่วยได้
อืม
ช่วยได้
ช่วยได้
นะคะแต่ว่าไม่ใช่ได้ผลเลย
ค่ะถ้าเป็นในกรณีที่เขามีปัญหาจากฮอร์โมน
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะคุณผู้ชมคะ
โอเค
วันนี้นะคะ เราได้รับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องสิวเนี่ยเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ แพทย์หญิงปิยมาศ กาญจนหัตถกิจค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ขอบคุณ
คะ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณหมอติ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
ในช่วงหน้านะคะ คุณผู้ชมคะ เราจะกลับมาคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้เรื่องสิวกลายเป็นเรื่องสิวๆค่ะ สักครู่เดียวค่ะ